ลุงไปเอาหมาจรมาอีกแล้วทุกคน หน้าตามันน่าสงสารมากเลยดูดิ หลับหลับหลับ ตาเป็นไรอะ อ๋อ หลับ อ๋อ หลับ โอ้โห สบาย ไปเอามาวันซืน มันวิ่งตามลุง ลุงเอาข้าวไปเลี้ยงลุงเจอ มันวิ่งตาม มีปลอกคอด้วยนะ เนี่ย มอมมาลูกหญ้าติดเต็มตัวเลย พอมาถึงป้าก็พากันอาบน้ำให้ แล้วก็ตัดลูกหญ้าออก ตัดลูกหญ้าออกให้ ใครก็ช่างเอามาทิ้งมาปล่อยนะ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เลี้ยงไป สงสาร ถ้ามันไม่วิ่งตามเราก็เฉยๆ ก็เลี้ยงข้าวปกติแหละ เพราะลุงแกก็จะเอาไปทางเขาเขียวนู่นน่ะ ลุงแกก็จะเอาข้าวไปเลี้ยงอยู่แล้ว เลี้ยงหมาจรตามนั้นเนี่ย นงโม่อะไรพวกเนี้ย แกจะหุงข้าววันละ 2 กิโล แล้วไปปล่อยไว้ไม่มีบ้านคนเลย ทุกคนเชื่อไหม ไม่มีบ้านคนเลย เฮ้ย แล้วลุงเขาไปเลี้ยงได้ประมาณ 3-4 วันมั้ง มันวิ่งตามดิทีนี้ วิ่งตามลุง ป้ากับลุงก็ไปจับมา ไม่ได้ไปจับหรอก ก็เถ้าแก่เขาบรรทุกมาให้ แล้วก็ไปพักที่บ้านเขาวันหนึ่ง เพราะว่าป้าไม่ว่างไปใช่ไหม ก็พอรุ่งอีกวันตอนกลางคืนน่ะ ทำหนมเสร็จอะไรเสร็จป้าก็ไปเอามา เนี่ย สภาพนี้เลย กินเก่งทุกคน กินเก่งมาก เราก็ไม่รู้ว่าทำไม แล้วทำหมันแล้วนะเนี่ย เขาตอนแล้ว หมาตอนแล้วเนี่ย ไม่ใช่หมายังไม่ได้ตอนนะ หมาตอนแล้วเนี่ย เรียบร้อยจะตาย ลูกป้าชอบกันทุกคนเลยอ่ะ มันไม่ดื้อ เราก็ไม่เข้าใจทำไมถึงปล่อยมัน <laughs> เออ เออ บอกแม่ไปจับมาทำไมเนี่ย เออ ไม่เดินมาเลยอะ เออ อันนี้ก็จรนะ นี่จร บ้านป้าคือจรหมด มีชิวาว่าตัวเดียวที่ป้าซื้อมาเลี้ยง นอกนั้นจรหมดเลย โอ้ย นู่น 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 คนนู่น นู่น นู่น เดี๋ยวทุกคน ฝากกดไลค์ กดติดตามแมวจรหมาจรบ้านป้าด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ป้าหน่อย ดูคลิปให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ